ต่อมาต่อเราตัวแดงก็ได้แค่ที่ก็ดำต่อว่าเราดำต่อห้าดำต่อห้าดำต่อ
แดงมีแผลที่คอครับแดงมีแผลที่คอ ตัวดำจากเข้าไพรนะครับ โนตชินอาวุธนะครับ ตัวดำครับ
กาอยู่ดำนะ
กากาดีตัวดำตัวเข้าไพรจากตังต้องกาไปรองอามีต่อนะครับ
ต้องเท้ามาต่อเก้าต้องเท้า แต่ทำได้เกี่ยวยิ้วนะจะแต่งวิทย์นะ
ไก่ดำได้อยู่นะไก่ดำได้อยู่ครับ
ดำต่อเร่ร่ามร่องดำต่อร่าม
ดำต่อสีกับดำต่อสีไอ้แดงออกกัน
ดำต่อร่ามดำต่อร่ามดำต่อร่าม
ดำต่อสามกับดำต่อสามครับ
ดำต่อร่ามเลยดำต่อร่ามเลย
โนดชินอาวุธนะครับโนดชินอาวุธตัวดำครับ
ตัวแดงมีอาการแล้วตัวแดงออกอาการแล้ว
แดงมีอาการแดงมีอาการ
ดำต่อรองห้า
ดำต่อสองห้ากับดำต่อสองห้ากับดำต่อสองห้า
ต้องห้ามีต่อมีรองนะ
สองห้ามีต่อมีรองครับ
ต้องห้ารองนะดำต่อร่ามนะดำต่อร่ามนะ
ดำต่อสามนะครับดำต่อสาม
ดำต่อร่ามนะดำต่อร่ามนะดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวต่อว่าไม่ลาวต่อว่าไม่ดำหัวจะแป้ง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 
แดงทุกยิ้วนะครับแหลนเลยแดงทุกยิ้วแหลนครับแดงทุกยิ้วแหลน
ปิดเลยนะมาจิเกอดำหัวจะแป้งครับดำหัวจะแป้ง
แดงทุกยิ้วแหลน
ดำหัวจะแป้งดำหัวจะแป้งดำหัวจะแป้งไปต่างเข้าเลยครับตัวดำยิ้วเดียวมีกับพวกไหมครับกับพวกไหม
เบอร์หน้ารอยกับเบอร์หน้ารอยดำเป็นต่อเบอร์หน้ารอย
ดำหัวจะแป้งครับเบิ้ลซ้ำเลยต่อ
สิบห้านาทีสิบห้านาที
โนดชินอาวุธไอตอมเนื้อป้องน้องมีไส้บานก็เพลรัตดาทั้ง
โนชินวตหรือไอ้ถมจากเข้าไพรรัตดาสังนะครับ
ดำพันกระเตอร์น้ำมันต่อแป้งครับสิบห้านาที
ได้ไหมไม่ได้ได้มาเดียวกับเป็นตอนลึกกับเป็นตอนลึกดำได้มาเดียวอีกครั้งนะครับแล้วก็ชนะไปนะครับดำได้มาเดียวอีกครั้งเป็นฝ่ายชนะ
ดำเลยเลยดำเลยเลย
โนชินอาวุธเป็นฝ่ายชนะครับที่บกนาทีครับโน
ดำน้ำมันชนะครับสิบหกนาที
ชินอาวุธจากรัตดาสังเป็นฝ่ายชนะครับที่บกนาที
ดำชนะ